โอ้โหมีเต้นรำด้วยครับ ท่านผู้ชมครับ อันนี้จะเป็นเรือเจ้าพระยาทัวริสโบ๊ทนะครับ โอ้โหนักท่องเที่ยวเต็มลำมีแต่ชาวต่างชาติครับ สุดยอดจริงๆครับ โอ้โหอะไรจะขนาดนี้ครับเต็มดาดฟ้าของเรือนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวมิตรทุกท่าน วันนี้บ่าวมิตรมา พา FC ของบ่าวมิตรเนาะมา รับชมนักท่องเที่ยวล่องเรือดินเนอร์ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับ สะพานพุทธยอดฟ้านะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็เป็นเวลา 5:30นะครับอากาศกำลังดีดีลมเย็นมากๆครับ นะครับ จะเห็น น้องๆก็มาถ่ายนะครับ เห็นนะครับ ถ่ายเรือดินเนอร์ครับ จะเห็นนักท่องเที่ยวมีความสุขมากๆครับ อยู่บน ดาดฟ้าของเรือครับ เห็นอยู่บนดาดฟ้าของเรือครับ ก็จะเห็นนักท่องเที่ยวนะครับ โอ้โหวันนี้ครับ สวยจริงๆครับ สวยจริงๆ ครับ ฝั่งนั้นก็จะเป็นสะพานพุทธยอดฟ้านะก็มีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ ผมขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ทุกท่านนะที่ เข้ามารับชมให้กำลังใจขอบคุณที่กดไลค์นะครับป้ามีแต่ชาวต่างชาตินะครับ โอ้โห
我有一人我
สุดยอดครับ มีแต่ชาวต่างชาตินะครับมีแต่ชาวฝรั่งนะครับ ชาวฝรั่งยุโรปนะครับเต็มดาดฟ้าของเรือนะครับ แล้วครับฝั่งนั้นก็จะเห็น สะพานพุทธ สะพานพระปกเกล้านะครับ มาแล้วครับเจ้าพระยาปรินเซส เที่ยวเต็มเรือครับ อันนี้เจ้าพระยาปรินเซส6นะครับแล้วก็จะตามมาอีกนะครับผมมี3ลำนะครับผม สวยงามจริงๆเมืองไทยนะครับนี่คือเมืองไทยนะเมืองแห่งศรีวิไล ถือว่าครับดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับทั่วโลกนะครับ ได้นะครับ มาเยือนเมืองไทยนะครับนักท่องเที่ยวนี่ ครับ เมืองไทยนะเป็นที่นิยมของชาวต่างชาตินะครับ จะเห็นได้ว่าครับท่านผู้ชมครับเรือแต่ละลำครับ เรือดินเนอร์แต่ละลำนี้เต็มเลยครับ มองเห็นไกลๆก็จะเห็นวัด อรุณนะครับ วัดอรุณวรารามนะครับจะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะนะฮะ นี่คือนะครับการท่องเที่ยวของเมืองไทยคึกคืนจริงๆครับ ยินดีกับประเทศไทยเนาะเทียบได้ว่าติดอันดับหนึ่งนะครับ เรื่องการท่องเที่ยวนี่ไทยอันดับหนึ่งนะ เพราะว่าคนไทยนะครับคนไทย จะเป็นมิตรกับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าพระยาปรินเซสนะครับโอ้นักท่องเที่ยวเต็มเลยครับ ท่านผู้ชมครับ มาอีกแล้วลำนั้นเป็น เรืออันนี้เปิดประทุนครับเรียกว่ามี ดาดฟ้านะครับบ้านท่องเที่ยวเต็มเลยครับ สุดยอดจริงๆครับถือว่าเมืองไทยนี่เป็นที่ ยอมรับนะครับการท่องเที่ยวของเมืองไทยนี่บูมมากๆนะครับ เรือแต่ละลำที่นักท่องเที่ยวเต็มดาดฟ้าของเรือนะครับ เห็นแล้วก็มีความสุขนะ มิตรนะ มีความสุขแล้วก็ดีใจแทนคนไทยนะครับที่นักท่องเที่ยวเยอะแบบนี้นะครับ บ้านมามิตรไม่มีนะครับแบบนี้ โอ้โหมีเต้นรำด้วยครับ ว้าวท่านผู้ชมครับจะเห็นอาหารโอ้โหท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านผู้ชมมายืนจุดนี้จะได้กลิ่น อาหารไทยนะครับ แบบหอมฟุ้งขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะมีน้องๆครับถือ ดอกไม้ครับน้องๆถือดอกไม้นะครับมายืนจุดนี้ครับ ดีลงครับ ลำนี้ก็เต็มดาดฟ้าของเรือ บรรยากาศดีมากช่วงเย็นแบบนี้นะครับจะมีครับ แล้วก็นะครับช่วงประมาณ6 โมงนะครับ6 โมงแล้วก็จะเริ่มเปิดไฟนะครับ เปิดไฟตามริม สองฟากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานี่สวยมากๆเลยครับ อยากให้ท่านผู้ชมมายืนจุดนี้เราจะได้รู้ว่าโอ้โหเมืองไทยแน่นะครับ สุดยอดจริงๆนะคือว่า Amazing จริงๆครับอันนี้จะเป็นเรือติดแอร์นะฝีมือของคนไทยอ่ะ ผมไม่เคยนั่งเคยนั่งอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ แต่ข้างในนี่แอร์เย็นมากนะครับ ลำนี้มาแล้วครับ โอ้โหสวยจริงๆครับ ดูบนดาดฟ้าของเรือก็มีแต่นะชาวต่างชาตินะฮะ ที่ได้มาล่องเรือนะครับ สักครั้งหนึ่งบะมิดก็อยากจะ ล่องเรืออยู่เหมือนกันนะครับสักครั้งหนึ่งเนาะ ถือว่า บะมิดก็จะเก็บไว้เป็นความทรงจำเนาะถ้าบะมิดได้นั่งสักครั้งหนึ่งนะครับ แต่คงได้แค่ฝันนะครับ